สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนนายจตุพรพรหมพันธุ์ Facebook ไลฟ์ระบุว่า คณะควบคุมดิวต้องแสดงความกล้ามีจุดยืนแข็งแกร่งไม่พลิ้วไหวตามลมลวงการเจรจาขอดิวใหม่ของทักษิณชินวัตร โดยพยายามยื่นเงื่อนไขสลัดนายเศรษฐาทวีสิน ให้พ้นนายกรัฐมนตรีเพื่อเอาตัวเองรอดจากคดีม หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งอัยการนัดฟังคำสั่งฟ้องหรือไม่ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ทักษิณกลับมาไทยมีเจตนาอะไรแอบแฝงที่บอกขออนุญาตกลับมาเลี้ยงหลานเพื่ออะไรขอกับใครและทำอย่างนั้นจริงหรือไม่แต่สิ่งสำคัญคือการกลับมาด้วยอาศัยอำนาจเก่ากับอำนาจใหม่สมคบคิดกันฮั้วอำนาจ เพราะถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ยอมหรือสมคบคิดด้วยทักษิณก็กลับไม่ได้ซึ่งไม่แตกต่างกันกับพลเอกประยุทธ์จะยึดอำนาจได้ยากยิ่งขึ้นเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห้าเจ็ด ถ้าทางทักษิณไม่สมยอมเอาคนออกจากที่ชุมนุม อีกทั้งบอกว่าส่วนยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อใกล้วันฟังคำพิพากษาคดีจำนำข้าวต้องถูกคณะยึดอำนาจประกบติดแทบไม่มีทางหนีออกนอกประเทศได้เลยถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ยินยอมให้ออกไปเช่นกันเมื่อย้อนหลังตรวจสอบกันเช่นนี้จึงเห็นว่าทุกอย่างเป็นเรื่องเดียวกันหมด กรณี หนึ่งร้อยห้าสิบสอง สวยกมือให้นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคือคำตอบอีกอย่างถ้าพลเอกประยุทธ์ยืนกรานไม่เอาพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์พรรคใดจะกล้าไปร่วมมือตั้งรัฐบาลกับเพื่อไทยและถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ยินยอมวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทักษิณจะไปโรงพยาบาลตำรวจได้หรือดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะเป็นคำตอบของการร่วมมือสมคบคิดกันอย่างต่อเนื่องเพียงแต่รู้สึกรู้สากับความเสียหายของบ้านเมืองแล้วหรือยังนายจตุพรบอกว่าการสมคบคิดร่วมมือกันได้ทำลายกระบวนการยุติธรรมอีกทั้งความไม่เสมอภาคทางยุติธรรมปรากฏขึ้นอย่างรุนแรงและที่สำคัญยังฝ่าฝืนและทำลายความน่าเชื่อถือพระบรมราชโองการแล้วยังจะใช้ดิจิตอลวอลเล็ตมาทำลายเศรษฐกิจชาติและแอบใช้แลนบริดจ์มาแบ่งขายที่ดินทำให้ต่างชาติครอบครอง เก้าสิบเก้า ปี สิ่งเหล่านี้สมคบคิดอะไรกันอยู่หรือไม่ อีกทั้งบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องตรวจสอบนายเศรษฐาด้วยมติ หกต่อสาม กรณีคุณสมบัตินายกขัดจริยธรรมและความซื่อสัตย์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บ สี่ และ ห้า ซึ่งความจริงเรื่องนี้ไม่ได้เป็นหัวใจหลักเพราะแก่นการตรวจสอบอยู่ที่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนายทักษิณจะถูกอัยการฟ้องหรือไม่ในคดีม หนึ่งหนึ่งสอง ดังนั้นเรื่องราวที่ปรากฏมาตลอดช่วงทักษิณกลับไทยได้สร้างความเหลื่อมล้ำขึ้นในสังคมอย่างเด่นชัดจนก่ออารมณ์ประชาชนไม่พอใจในความไม่ซื่อสัตย์เหมือนการลุกฮือขึ้นในพ.ศ. สองห้าสามห้า อย่างไรก็ตามเมื่อคดีม หนึ่งหนึ่งสอง ถูกวางให้เป็นเครื่องมือควบคุมดิวแต่ด้วยความไร้น้ำยาของคณะดิวจึงเลื่อนฟ้องคดีจาก สิบ เมษายนเป็น ยี่สิบเก้า พฤษภาคม นายจตุพรบอกว่าถ้าคณะดิวมีคนจริงแล้วสิ่งที่ได้ยินมาคือทักษิณพยายามเจรจาขอให้เลื่อนส่งฟ้องศาลคดีม หนึ่งหนึ่งสอง ออกไป จนถึงวันศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคำร้องนายเศรษฐาพร้อมกับช่วงเวลาเดียวกันก็ยื่นแลกเปลี่ยนให้นายเศรษฐาออกจากนายกก่อนวันที่ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินคำร้องเช่นกันพร้อมระบุว่าที่ฟังมาว่าฝั่งคณะคุมดีลยังยืนแข็งให้นายเศรษฐาลาออกก่อนวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมและจะยังสั่งฟ้องทักษิณคดี หนึ่งหนึ่งสอง ตามเดิมแต่จะได้รับสิทธิประกันตัวหากเศรษฐาไม่ลาออกก่อน ยี่สิบเก้า พฤษภาคมทักษิณจะถูกสั่งฟ้องคดีและไม่ได้ประกันตัวดังนั้นต้องกลับไปติดคุกจริงๆแต่สิ่งที่ได้ยินมาเช่นนี้จึงไม่รู้ว่าคณะควบคุมดีลไม่รู้จะมีคนจริงหรือเปล่า
เหมือนประชาธิปไตยกับเผด็จการ มันก็ไม่มีประชาธิปไตยจริง
ค่ะ
ไม่มีเผด็จการจริง แต่นายทุนเนี่ยเอาจริง
เอาจริงเออ
นะครับและก็ผู้ที่มีอำนาจก็ใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์จริง
ค่ะ
ที่พี่นกเขายกตัวอย่างเรื่องรัฐธรรมนูญหกสิบนะคือความเป็นจริงรัฐธรรมนูญหลายฉบับมีปัญหาเหมือนกันก็คือว่าในการที่จะออกแบบประเทศนะครับเช่นเรื่องการปฏิรูปตำรวจปฏิรูปการศึกษาหรือในรัฐธรรมนูญห้าสิบเรื่องการตั้งองค์กรต่างๆให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปี
เออ อืม อืม
แต่ก็ไม่มีบทลงโทษไม่ปฏิรูปตำรวจก็ไม่มีบทลงโทษนะ
ใช่
ไม่ปฏิรูปการศึกษาก็ไม่มีบทลงโทษตั้งแต่บัดนั้นยันบัดนี้
อืม
ก็มีไว้ในรัฐธรรมนูญซึ่งก็ไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้น
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นหลักวันนี้ความเป็นจริงแล้วเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยความเป็นเราควรที่จะความจริงรัฐธรรมนูญไม่ต้องมีหลายมาตราให้มันยุ่งยาก
ใช่
และก็สร้างสำนึกรับผิดชอบแทนที่ว่าได้สำนึกรับผิดชอบประเทศไทยเราก็จะได้คิดอ่านข้ามเพราะมีลายลักษณ์อักษรก็ไม่ได้ทำกันเนี่ย
อืม
นะครับและไม่ใช่ฉบับนี้ทุกฉบับ
ทุกฉบับอะทุกฉบับ
ทุกฉบับก็เป็นปัญหาเหมือนกัน
ค่ะ
เออ
คือให้ทำอะไร
เออ
แต่ก็ไม่มีบทลงโทษ
อืม
แล้วก็เวลาเสนอมานี่ผิดหมดเช่นผมนี่เคยทักท้วงกันในสภาว่าตั้งให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปี
อืม
แล้วมาเสนอหลังจากปีแล้วหมายความว่าไงอ่านี่บอกตั้งกันได้ยังไงเนี่ย
อืม
แต่ว่าสภาก็ไม่มีทางทางไปเหมือนกันเห็นไหมว่า
อืม
คือบ้านเมืองที่ที่ออกแบบแบบนี้เหมือนแคนดิเดตนายกแล้วไม่มีที่ลาออก
ใช่
ปัญหาต่างๆมันจึงค้างคากันไว้ทั้งสิ้นและที่สำคัญวันนี้สรุปยอดผู้สมัครสวทั้งประเทศ
อืม
ที่ผ่านคุณสมบัติรอบแรก สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนเท่านั้นเอง
ค่ะ
บางมีสองอำเภอที่ไม่มีคนสมัครเลย
โอ้
มีสี่อำเภอที่สมัครได้ประเภทเดียว
ค่ะ
อืม
ก็เฉลี่ยความว่าสองร้อยกว่าคน
อืม
นะครับต่อสวหนึ่งคน ความเป็นจริงเนี่ยนะครับทฤษฎีลักลั่นเนี่ย มันหาความสำเร็จยากมากนะ
อืม
คือจะอธิบายมุมประชาธิปไตยก็อธิบายไม่ได้ และก็ท้ายที่สุด ก็จะจบลงด้วยระบบการบริหารการจัดการ
อืม
ไอ้ที่ไปรณรงค์ให้คนสมัครก็ไม่เป็นผล
อืม
อืม
และที่มากกว่านั้นก็คือว่าท้ายที่สุดนั้นถ้าสำเร็จแสดงว่ากลไกนี่เบ็ดเสร็จ
ใช่
ถ้าไม่สำเร็จแสดงว่ากลไกมีปัญหา
อืม
นำพาไปสู่ นะครับการเลือกสวที่มันเป็นโมฆะ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับสถานการณ์ถัดจากนี้เนี่ยที่พี่นกเขาไล่เรียงความไปว่า ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า
ค่ะ
นะครับคดีหนึ่งหนึ่งสองอดีตนายกทักษิณเนี่ย
อืม
ซึ่งวันนี้ไปโคราชตำรวจโคราชต้องเตรียมการถึงสามร้อยนาย
เออ
มีฝ่ายสนับสนุน
ค่ะ
และก็มีฝ่ายต่อต้าน
อืม
เห็นไหมเหมือนเหมือนเหมือนไหมเหมือนไหม
อืม
ใช่
นะครับ
<laughs>
ก่อนการยึดอำนาจทักษิณสู้สู้ทักษิณออกไปทักษิณสู้สู้ทักษิณออกไปไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม
เห็นไหมชนวนนี้ก็ก็จะเริ่มมา
อืม
วันนี้จะเห็นที่ที่ลานย่าโม
ค่ะ
แน่นอนที่สุดฝ่ายสนับสนุนซึ่งก็ระดมกันก็เห็นกันอยู่แล้ว
อืม
ก็จะมากกว่าแต่ว่าก็จะมีเสียงเนี่ยนะครับการต่อต้าน คือทักษิณออกไปกับทักษิณสู้ๆมันก็จะกลับมาอีกรอบนึง
อืม
ซึ่งนะครับไอ้ชนวนนำไปสู่นะครับการล้มลุกคลุกคลานของประเทศ ก็จะบังเกิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ห้ามเลือดก่อนห้ามเลือด
ทีนี้เนี่ยนะครับ คือ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
ค่ะ
เจตนาอะไรก่อน ที่ผมต้องพยายามเพียรบอกว่าเข้ามาประเทศไทยเนี่ย ที่บอกขออนุญาตเพื่ออะไรก่อน
อืม
ที่บอกว่าขอกลับมาเลี้ยงหลาน
ค่ะ
ผมแก่แล้วครับ
อืม
ซึ่งเราก็บอกว่าขออนุญาตขออนุญาตใครอ่ะ
อืมใช่
และบอกกับใครอ่ะ
อืม
แล้วทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่าล่ะ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับ การที่ อำนาจเดิม นะครับที่ยึดอำนาจความจริงนะครับฝั่งทักษิณนี่ก็เก่ากว่านะ
ใช่ใช่เก้า
แต่ว่าพอประยุทธ์ยึดอำนาจ
อืม
วันนี้ประยุทธ์ก็กลายเป็นฝั่งอำนาจเดิม
อืม
อืม
เป็นฝั่งอำนาจเก่าฝั่งซีกของนายกทักษิณก็เป็นฝั่งอำนาจใหม่
ใช่ อืม
ความจริงก็คือว่าเก่าใหม่ก็คละกันไปกันมา
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญก็คือการสมคบคิดการฮั้วกัน ในเชิงอำนาจและผลประโยชน์ของชาติ
อืม
ไอ้นี่คือหัวใจหลัก
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับ อดีตนายกทักษิณเนี่ยจะกลับประเทศไทยไม่ได้ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ยินยอม
ใช่ใช่
อืม
หรือว่าสมคบคิดด้วย
ค่ะ
อืม
เช่นเดียวเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์จะยึดอำนาจได้ยากยิ่งขึ้น
อืม
ในวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมปีห้าเจ็ด
เออใช่
ถ้าทางนี้ไม่สมยอมเอาคนออกจากที่ชุมนุม
ใช่
อืม
และเนี่ยนะครับนายกยิ่งลักษณ์จะไม่มีวันออกนอกประเทศได้เลย
อืม
นะครับถ้านายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ยินยอม
อืม
นะครับการ จะต้องประกบติดเพราะใกล้ฟังคำพิพากษาเนี่ย
ใช่ใช่
ซึ่งผิดธรรมชาติเพราะตามทุกวันยกเว้นวันใกล้ฟังคำพิพากษา
อืม
และที่สำคัญที่สุดก็ผมไปขังฟรีๆปีกว่า
อืม
เออ
เพราะว่าเขาวิตกไงว่าจะตัดสินคดีนายกยิ่งลักษณ์แล้ว
ค่ะ
คดีหมิ่นประมาทบ้าๆบอๆเนี่ยศาลชั้นต้นยกอุทธรณ์ยก
อืม
ดีกาลง
ฎีกากลับมาปีนึง
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับ เพื่อจะบอกว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องเดียวกันมาหมด
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจไหมคะที่ทนายนกเขาตั้งคำถามว่าไม่ได้ยินเสียง
อืม
พลเอกประยุทธ์เลย
จะได้ยินเสียงได้ยังไง
อืม
เพราะเนี่ยนะครับกลับในวันที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายก หนึ่งร้อยห้าสิบสองสวนั้น
อืม
ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ยินยอมเนี่ย
ใช่
ใครจะกล้า
อืม
มีใครกล้าไหมกับพลเอกประยุทธ์เอานี่ดีกว่า เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบสองสวก็เป็นคำตอบ
ค่ะ
และพรรคการเมืองซีกที่เป็นพรรคร่วมกับพลเอกประยุทธ์
อืม
ถ้าพลเอกประยุทธ์ยืนกรานเนี่ยนะครับ ใครจะกล้าไปร่วมกับพรรคเพื่อไทย
อืม
และเนี่ยนะครับ ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ยินยอม วันนี้นะครับที่ยี่สิบสองสิงหาตอนดึกเนี่ยจะไปโรงพยาบาลตำรวจได้
อืม
นะครับแม้กระทั่งว่าวิษณุจะเข้าไปในเรือนจำนะ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับมันคือการร่วมมืออย่างต่อเนื่องกัน เพียงแต่ว่า รู้สึกรู้สากับความเสียหายของบ้านเมืองแล้วหรือยัง
อืม
ว่าการเนี่ยนะครับ การร่วมมือกันนั้นมันไปทำลายกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
เรื่องความเสมอภาค เรื่องความเหลื่อมล้ำในทางความยุติธรรมก็ปรากฏอย่างรุนแรง นี่เทียบกรณีบุ้งกับกรณีอดีตนายกทักษิณนี่ชัดเจน เรื่องมาตรการในการดูแลรับผิดชอบ นะครับชีวิตหนึ่งคนเหมือนกันสสถานะโทษก็ต่างกัน
อืม
นะครับคนหนึ่งอยู่ในกระบวนการพิจารณาอีกคนหนึ่งก็เป็นนักโทษเด็ดขาด ในคดีทุจริตคอร์รัปชันและก็ยอมรับว่าทุจริตจริงด้วย
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ พระบรมราชโองการเนี่ย ซึ่งนั่นหมายความเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
เมื่อพระบรมราชโองการได้ลดโทษจากแปดปีเหลือปีเนี่ยและก็ไม่มีการปฏิบัติ
อืม
เห็นไหมว่าไปทำลายความน่าเชื่อถือของพระบรมราชโองการ เศรษฐกิจในถ้าปล่อยไปดิจิตอลวอลเล็ตยังไงก็พาประเทศพัง
อืม
บ่อนคาสิโนเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ถ้าอยู่กันแบบนี้นะ ไอ้นี่สังคมไป และก็จะต้องเสียชาติเสียแผ่นดินอีกรอบกับเรื่องแลนบริดจ์กับที่สามแสนไร่ คิดอะไรอยู่
อืม
ในยุคตัวเองเรื่องนี้นะครับเรื่องอินโดแปซิฟิกนี่ก็ถือเลวร้ายมากเลยนะ
อืม
นะครับแม้ว่าเรื่องจัสแม็กจะก่อนตัวเองแต่ว่าอินโดแปซิฟิกนี่ก็มีปัญหา
นี่คือส่วนขยายเลยเหรอ
อ่าเป็นเป็นส่วนขยาย
อืม
และจนกระทั่งว่าพอเปิดประตูเนี่ยนี่เห็นไหมไปเจรจากับกับชนกลุ่มน้อยกับรัฐบาลพลัดถิ่นจนกระทั่งว่าทางการพม่าก็
ค่ะ
ก็มีปัญหาและทางชนกลุ่มน้อยกับรัฐบาลพลัดถิ่น
อืม
ก็ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ นะครับก็คือกลายเป็นหมาหัวเน่าที่ไปยุ่งเกี่ยวกับประเทศเขา
จริงๆฝ่ายความมั่นคงเนี่ยต้องเอาให้ลึกนะ
ค่ะ
ว่าหลังจากที่ไอ้นักโทษไปยุ่งกับการเจรจาชนกลุ่มน้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไอ้กระบวนการของทหารต่างชาติรับจ้างไอซิสที่เข้ามาเนี่ยมีความเป็นระบบมีความชัดเจนมากขึ้น ต้องถามว่า ไปหาข้อมูลให้ได้ว่ามันเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับไอ้ตัวนักโทษด้วยเปล่า
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย มันมีแต่เรื่องเสียหาย
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับพอกรณีที่ สี่สิบ สวที่ทำ เรื่องถึงประธานวุฒิส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญเรื่องคุณสมบัติ
ค่ะ
ของนายกและรัฐมนตรีเนี่ย แม้ว่าเนี่ยนะครับ จะรับด้วยเสียงหกต่อสาม
อืม
สั่งไม่ยุติในการปฏิบัติหน้าที่แตกต่างจากกรณีอื่นก็ตาม
อืม
แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นหัวใจหลักมันไม่ใช่เรื่องกรณีเศรษฐาทวีสิน
อืม
ค่ะ
หัวใจหลักมันก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า ในวันพุธนี้นะ
อืม
อืม
ว่า จะตัดสินใจกันอย่างไร
อืม
ซึ่งแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ แต่ละคนก็รักตัวกลัวคุกกันทั้งนั้น ติดคุกก็กลัวตาย นะครับ การเจรจานี่นะครับ อย่าประมาทบ้านป่ารอยต่อนะ
ใช่
เดี๋ยวจะมีคนเข้าไปเจรจา นะครับกับหลากหลายเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้น
ใช่
เผลอๆในวันนี้กันเสียด้วยซ้ำเอา
เออ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ กระบวนการนี้นะครับยุติธรรมของบ้านเมืองซึ่งมันมีปัญหาอย่างที่ผมบอกว่า อย่าไปแยกเรื่องฝั่งอนุรักษ์กับฝั่งเสรีนิยมเลย
อืม
นะครับ คนในบ้านเมืองนี้ทำเละตุ้มเป๊ะแล้ว
อืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับถ้าสร้าง ความเชื่อ ซึ่งจะต้องเกิดมาจากนะครับความเสมอภาค
อืม
ความยุติธรรม นะครับ ไม่มีความเหลื่อมล้ำอย่างที่ปรากฏนั้นให้เห็น อารมณ์ของผู้คนก็จะเหมือนพฤษภาปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตามที่เรียนไว้ตอนต้นเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมาตรฐาน
อืม
วันนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าจะเอาเรื่องนี้เอาไว้ป้องกัน
อืม
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับความไม่แน่ความไร้น้ำยาเนี่ย จาก สิบ เมษาก็ถูกขยายมาเป็น ยี่สิบเก้า พฤษภา
อืม
และถ้าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาเนี่ย ผมก็ได้ยินเสียงคำรามดังๆนะ
อืมอืม
แต่ไม่รู้ว่ามีคนจริงด้วยหรือเปล่า
<chuckles>
มีข้อเสนอมาว่า จะลาออกให้ก่อน จะจะจะสั่งให้ลาออกให้ก่อนการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
คือยี่สิบเก้า
อืม
วันที่ยี่สิบเก้าให้ดีเลย์ออกล้อตามไป
ให้เลื่อนไปได้
อ่าล้อตามไป
เออของของของศาลก็จะมีสิบห้าวันใช่ไหม
อ่าล้อตามไป ขยาย
สิบ
ค่ะ
ได้สามครั้ง
ห้าวันและอาจจะอาจจะขยายได้สองครั้งหรืออาจจะให้ครั้งเดียวหรืออาจจะมีการขอนำพยานบุคคลเข้าสืบเอาละเบ็ดเสร็จน่าจะอยู่ในกรอบไม่เกินสามเดือนนี่นานสุด
อืม
ครับ
หมายความว่าที่พี่มองเนี่ยคือไอ้เงื่อนไขเนี่ย กำลังจะเอาเงื่อนไขระยะเวลา ของศาลรัฐธรรมนูญก่อนที่จะวินิจฉัยเนี่ยเข้ามาประกอบกัน
ถูกต้อง
ก็คือว่า ต้องลาออกก่อนอย่างน้อยก็คือว่าภายในสามเดือนเนี้ต้องลาออก
ครับ
อืม
อ๋อ
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ ก็คือแล้วก็เลื่อนคดีให้ล้อกันไป
เออยี่สิบเก้าไปเลื่อนให้
ให้ให้ล้อกันไป
เออ
แต่ที่ฟังก็คือว่าฝั่งหนึ่งก็ยืนแข็งกันอยู่ว่า ต้องลาออกก่อนยี่สิบเก้า
เออ
อืมไม่ขยายให้ละ
อ่าแต่ว่าไม่รู้นักเลงจริงไหมนะ
เออ
<chuckles>
อ่า และเนี่ยนะครับ ถ้าลาออกก่อนก็ยังยืนยันสั่งฟ้องแต่ให้ประกัน
อ
เอือ
ม
แต่ว่าถ้าไม่ลาออกก็จะสั่งฟ้องและไม่ให้ประกันตัวให้กลับไปเรือนจำ
เออ
และก็ และก็ถ้าลาออกวันไหนก็จะให้ประกันวันนั้น
เออ
แต่ว่าไม่รู้ว่ามีคนจริงหรือเปล่า
เออนี่ชี้เห็นเลยนะว่ายังมีอยู่หรือเปล่าคนจริง
ยังมีหรือเปล่า
เออ
อืม
แต่ว่าก็มีเสียงคำรามกันอย่างชัดเจน
อืม
นะครับหลังจาก หลังจากที่มีการ วินิจฉัยวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมา
ค่ะ
บัดนี้เนี่ยนะครับก็ ป่ารอยต่อที่เงียบเหงามานาน
อืมอืม
นะครับคนก็ชะเง้อมองกันไปแล้ว อาจจะเป็นทางรอดทางหนึ่ง ว่าอายุมากพร้อมจะถูกหลอกกันอีกรอบไหม
<chuckles>
เออ
นะครับ เคยก่อโต๊ะเขาวันนี้ถ้ามีคนไปก่อโต๊ะขอบ้างล่ะ
อืม
<laughs> จะว่ายังไง
ต้องการเอาคืนจุดนี้เลยใช่ไหม
ต้องการหาโต๊ะมาแล้วมีคนมาก่อโต๊ะเอาคืนหรือเปล่า
เออเออ
คือการเมืองของประเทศไทยเนี่ย มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับประชาชนจริง
เออ
อืม
ๆมันเป็นเรื่องเชิงอำนาจกันทั้งสิ้นแต่ว่าที่ ที่เราเนี่ยนะครับจะต้องติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิด ด้วยความห่วงใยในชาติบ้านเมืองจริงๆว่า เราเจอทั้งศึกนอกศึกใน
ใช่
นะครับศึกในนี่ก็พร้อมทำให้ประเทศมันพรุน
อืม
นะครับ เพราะว่าเวลาเราเสียเอกราชทุกครั้งมันพังจากในทั้งนั้น
อืม
ไอ้นอกนี่นะครับจัดการเรายากอยู่แล้วถ้าในเราไม่พังเสียก่อน ทีนี้เราก็เราก็ปรากฏการเหมือนเดิม
ใช่
เรามีปัญหาภายในและเรามีปัญหาภายนอก
อืม
และภายนอกนี่นะครับจะก่อกองไฟนะครับเพื่อให้ไอ้ไอ้ไอ้ภายภายในเนี่ยจะก่อกองไฟให้ภายนอกเข้ามาจัดการ
อืม ใช่
ไอ้สถานการณ์ที่มันเปราะบางอย่างนี้ต่างหาก ที่ผมว่าแต่ละฝ่ายจะต้อง ต้องคิดถึงกัน
ค่ะ
อืม
มันมันต้องข้ามฝ่าย
อืม
นะครับมันต้องเอาประเทศไทยที่บอกว่าประเทศไทยต้องเป็นหลัก
อืม
นะครับให้เลือกระหว่างดีกับเลวนะครับ ถูกกับผิดอะนะครับ เพราะว่าคำว่าเสรีนิยมกับอนุรักษ์นิยมมันถูกปู้ยี่ปู้ยำจนเละเทะ
อืม
อืม
นะครับเละตุ้มเป๊ะหาสาระไม่ได้
ใช่
เอานี่ยกตัวอย่างเนี่ยใครอนุรักษ์บ้างอ่ะ
เออ <laughs>
และใครเสรีนิยมบ้าง อนุรักษ์อนุรักษ์นิยมใหม่ก็ไม่ไม่เอาแล้ว
อืม
เห็นไหม ความเละตุ้มเป๊ะของประเทศ
อืม
นะครับเดินกันมาถึงจุดนี้เนี่ย เพราะ ถูกสร้างสถานการณ์สมมุติเนี่ย
ใช่เออ
เรื่องกรณีพรรคก้าวไกลคือสร้างความน่ากลัว
อืม
สร้างสมมุติจนกลัวเกินจริงอ่ะ
อืม
นะครับและข้อท้ายที่สุดเขาก็ไม่ได้ใช้ถามว่าเนี่ยนะครับการมาเป็นรัฐบาลเก้าเดือนเนี่ย ได้จัดการอะไรพรรคก้าวไกลให้เห็นเป็นรูปธรรมมั้ย
ส่งเสริมอยู่
มีส่งเสริม เพราะว่าที่เขาโดนไม่เกี่ยวกับพวกนี้เลย นะครับไม่เกี่ยวกับดิวลังกาวีไม่เกี่ยวอะไรทั้งนั้น
อืม
ที่เจอเรื่องล้มล้างการปกครองที่จะเจอเรื่องยุบพรรค
ใช่ อืม
ไม่เกี่ยวอะไรเขาทั้งนั้น
อืม
นะครับ แล้วแล้วจะเพื่ออะไรไอ้สิ่งส่วนที่มันเสียหาย
อืม
นะครับโดยไม่จำเป็นเลย
ค่ะ
นะครับและก็ไม่รู้ว่าจะพลิกฟื้นกันอย่างไร
อืม
อืม
และพอพอดิวกันแล้วเนี่ย พอเขารักพอเขาไม่ปฏิบัติตามดิว แล้วก็ไม่มีปัญญาและทำท่าที่จะนะครับพอเขาจะมาเจรจากันอีกเนี่ย
อืม
ความเป็นจริงถ้านักเลงมันล้มโต๊ะกันแล้วนะ
ใช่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 
อืม เนี่ยค่ะที่จะถามคุณจตุพรว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างที่จะเป็นต่อด้วยซ้ำทำไมจะต้องมีการต่อรองว่าลาออกก่อนจะมีคำสั่งคดีหรือถ้า
อันนี้ฝั่งฝั่งทางนี้ก็ต่อรองเป็นอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า ค่ะ
นะครับซึ่งทางนู้นก็ยื่นคำขาด
ค่ะ
แต่ผมดูว่าคำมันนี่วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ่ายี่สิบห้าละ
นะ อ่าก็ยังยังไม่ขาด
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า สิ่งที่อย่างที่บอกว่าเขาไม่ต้องการติดคุกสักวัน ถ้าฝั่งนี้ยืนตัวตรงเนี่ยนะ
อืม
ยืนตัวตรงทุกอย่างวันนี้คือเรื่องปรากฏการณ์ทาง ทางในเชิงอำนาจทั้งนั้นในทางการเมืองนะครับ
ใช่
ถ้าทางนี้ยืนแข็งตามที่ ยื่นคำตอบกลับไป
ค่ะ
อืม
และยืนแข็งจริง ประเทศนี้เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงมาก
เออใช่ใช่
อืม
แต่ว่าประเทศเราเนี่ยนะครับคนจริงนี่ยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรอีก
<laughs> เออยาก
ต่อว่ามหาดินสอด้วย
ยากจริง
คือหมายความว่า
<laughs> เออ
ผมก็อยากดูคนจริงไง
ค่ะ
อืมอืม
และเนี่ยนะครับ คือท้ายท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับคือปรากฏการณ์สองสามวันเนี่ย เราเองจะเห็นท่วงทำนองเนี่ยนะครับ แม้กระทั่งคุณอุ๊งอิ๊งก็ตามที่กลับมาจากอังกฤษที่เธอสัมภาษณ์ ก็ไม่พร้อมที่จะเป็นและคิดว่าคุณเศรษฐาจะรอด
ไม่จำเป็นที่จะต้อง
ต้องเตรียมไม่จำเป็นที่จะต้องเตรียมตัวเป็น
เตรียมความพร้อมค่ะ
นะครับเพราะว่า ถ้าคิดว่าพร้อมเป็นก็สถานการณ์ก็เป็นอีกแบบ
อืม
อืม
แต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ การไปทำข้อตกลง และไม่เป็นไปตามข้อตกลงและเกิดความเสียหายนั่นเนี่ย มันต้องมีคนรับผิดชอบสิ
เออ
วันนี้ถามว่านี่นะครับความเสียหายเนี่ย จะรับผิดชอบอย่างไรถ้าเอาจริงวันที่ยี่สิบเก้าก็จบ
ใช่
อืม
นะครับยืนให้แข็งแรงจริงยืนตัวตรงสิ
อืม
นะครับดิวเกิดความเสียหายถ้าไม่ดิวจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงห
อืม
นึ่งร้อยห้าสิบสองคนเนี่ยมันจะพิศวาสอะไร
อืม
ใช่ใช่
นะครับที่ปรึกษาเลขารัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเนี่ย
อืม
นะครับขนาบซ้ายขนาบขวาสุทินคลังแสงมันก็เป็นคำตอบเรื่องนะครับเรื่องคนส่งไม้หนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงในวันนั้นอยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่า ไอ้สิ่งที่ยินยอมโดยสร้างความเสียหายโดยการ กล่าวอ้างเรื่องไฟเขียวนั่นเนี่ย
อืม
มันกระทบกระเทือนมันเกิดความเสียหาย และสร้างความวิตกกระทุกแวดวง
นะ
นะครับพรรคการเมืองเป็นพรรคร่วม ไม่มีใครพิสูจน์ได้
อืม
อืม
นะครับ และก็ทุกแวดวง นะครับก็ได้ยินเสียงเหมือนกันหมด
อืม
นะครับว่ามีไฟเขียวมาอย่างไร นะครับ หรือว่าการได้พบปะกับบุคคล
อืมอืม
สองครั้ง
อืม
กินข้าวด้วย
อืม
ไปไกลเลยทีนี้
ใช่ใช่
อืม
ซึ่งก็มันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้กันทั้งสิ้น
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ว่าความเชื่อทางการเมืองและการใช้ความกล้า
อืม
เหมือนคนเล่นไพ่แต้มเดียว
จริงๆการอ้างแบบนี้ทำลายอืม
แล้วแล้วก็แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็เกทับเลย
อืม
เออลักไก่อะ
ความ อ่าลักไก่เลย
ไก่เออ
เพราะมันมันพิสูจน์ไม่ได้ทีนี้สี่สิบสวเนี่ยมันก็อยากจะพิสูจน์
โอเค
อืม
อืม
นะครับแต่ว่าก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่า ความไม่เขาเรียกว่าลูกเด็ดลูกขาด
เออเออ
นะครับในสังคมไทยเนี่ยมันมันสู้ลูกเด็ดลูกขาดทางนี้ไม่ได้
ใช่ใช่
อืม
นะครับทางนี้มีลูกเด็ดลูกขาดลูกพริ้ว
เหลี่ยมสู้ไม่
อืม
อ่าอ่า
ได้
ทำท่ายอมรับไปแล้วนี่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 เห็นไหมเหมือนต่อราคากับพ่อค้า
เออ
เห็นไหม นั่นนะลดลดมาหน่อยเอา
อืม
เจรจากันไปกันมาไอ้พวกนี้มัน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เออ
มันก็ลีลามันก็สู้ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
อืม
เพราะว่าแต่ละคนมีอาชีพที่มันต่างกันอยู่แล้ว
อืม
อืม
อาชีพของคุณต้องมีอาชีพเด็ดขาด
อืม
แต่คุณเด็ดไม่ขาดขึ้นมา
เออ
ทีนี้ยังไง
ใช่ใช่
อืม
ไอ้ความพลิ้วของนักการเมืองมันพลิ้วไหวอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยถ้าถ้าเป็นคนเด็ดขาดเนี่ย ไอ้ความพลิ้วไหวทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่ใช่ใช่
อืม
นะไอ้นี่เด็ดไม่ขาด
เออ เออ
นะครับติดรากคามืออยู่งั้นน่ะ
อืม เพราะฉะนั้นถ้าวันที่ ยี่สิบเก้า มีการถ่างขยายหรือดิวขยายยังฟังเสียงกันอยู่แบบนี้นี่แม้เรื่องนี้จะไม่เกี่ยวกับประชาชนนะคะสุดท้ายประชาชนและประเทศชาติก็ต้องยอมรับไหมคะว่ามันพังอย่างสมบูรณ์ในทุกระบบละ
คือณวันนี้เนี่ยนะครับยังได้ยินว่าเขายังยืน
อืม
นะครับวันนี้นะวันวันที่ยี่สิบห้านะ
อืม
ซึ่งต้องว่ากันเป็นวันๆเลยนะ
เป็นวัน
อ่า
เออ
ๆนะครับคือมาที่เป็นนาทีประเทศนี้
อ่า
เอาวันขณะนี้
อ่า
นะครับเวลาก่อนเที่ยงเนี่ย
อ่า
ของวันที่ยี่สิบห้าเนี่ย
อืม
ว่าวันที่ยี่สิบเก้า
อืม
สั่งฟ้อง
อืม
ขัง
อืม
นะครับวันที่ยี่สิบห้า ถ้าไม่ลาออกก่อน
อืม
คือมันทวงอ่ะเป็นทวงเนี่ย
อืมอืมอืม
เป็นหนี้ที่ต้องทวงกันเพราะดีลคือข้อตกลงก็มาโหวตให้หมดแล้ว
อืม
นี่ถือว่าเป็นหนี้นอกรัฐธรรมนูญนะ
อืม
อ่า
แล้วมันมันยิ่ง
นี่นอกระบบ
หนี้นอกระบบ
<laughs> มันยิ่งมีคนตั้งคำถามอะค่ะว่าในเมื่อคุณถือไพ่เหนือกว่าขนาดเนี้ยทำไมจะต้องไปตามทวงควรที่จะนั่งอยู่เฉยๆด้วยซ้ำไปเพราะเครื่องมือจะหยิบใช้ตรงไหนก็ได้ศาลรัฐธรรมนูญก็ว่ากันไปตามกฎหมายในส่วนของอัยการเองก็ว่ากันไปว่าผิดจริงหรือเปล่าเนี่ย
ก็นี่นี่ไงเขากำลังจัดการแต่ว่าเจอลีลาพลิ้วไหวไง
อืมอืม
อืม
ทีนี้เนี่ยครับ การอ้างเรื่องไฟเขียวมันกระพริบถี่เหลือเกิน
อืม
อืม
นะครับที่ไหวหวั่นทุกวงการ
ค่ะ
เหมือนกับพรรคร่วมเลยนะปฏิบัติการกับพรรคร่วม
ใช่ใช่
ไม่ว่ารวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ ภูมิใจไทย
ค่ะ
ก็เหมือนว่าตัวเองมีอำนาจเบ็ดเสร็จนะ
อืม
ที่กล้าจัดการ ไม่มีความอีนังขังขอบทั้งสิ้น
อืม
แม้กระทั่งการกล้าเรื่องการตั้งรัฐมนตรีเนี่ยตั้งคุณพิชิตชื่นบานก็ตาม
เออเออ
คือทุกอย่างให้เห็นว่าบัดนี้เนี่ยทุกอย่างสีโรราบแล้ว
อืม
แล้วก็มีสวแบบคุณวันชัยเนี่ย
อืม
ก็มาฉายภาพให้ ให้เห็นปรากฏการณ์นั้นมากขึ้น
อืม
นะครับก็คือหมายความว่าไอ้ที่คนสงสัยอ่ะ
อืม
อืม
ก็มาขยายภาพให้เห็นว่าไอ้ที่สงสัยนั่นแหละ
ใช่เลย
อ่าใช่เลยไหมที่ลองดูสำนวนที่วันชัยพูดเนี่ย ก็จะมาเป็นอย่างนั้น ทั้งที่ผมก็ไม่รู้ว่าวันชัยอยู่ฝั่งไหนนะ
อืม
ผมมองวันชัยนี่ผมสงสัยที่ผมเจอได้ผมจะถามแล้วถามจริงว่าอยู่ฝั่งไหนนี่ แต่ผมไม่เชื่ออยู่ฝั่งนั้นด้วยนะ
ใช่ใช่
เป็นไปได้